มารีวิวร้านนะครับ ที่ทำวันนี้นะครับทำส่งงานนะครับ ตอนนี้ก็ 90% แล้วครับ ครับ เป็นร้านขายไอติมนะครับ เครื่องดื่มกาแฟ coffee นะครับ นี่ ถ้ามาจากเส้นฝั่งนี้นะครับ มาอุดหนุนได้นะครับ ฝั่งนู้นจะเป็นลานมันสังขะนะครับโอลานมันรวมชัยนะครับ มาจากสังขะฝั่งโรงพยาบาลบ้านไพรการออกมาถึงลานมันก็เลี้ยวขวานะครับ ถ้ามาเส้นนี้ทางบ้านโนนตะแบกนะครับ ขับเลยบ้านเสรียงมานะครับ ก็จะเจอนะครับ ร้านอยู่สายมือนะครับ ริมถนนพอดีนะครับ ครับ ตั้งอยู่ในบ้านเสรียงนะครับ ติดเขตบ้านเสรียงครับนี่ครับ ร้าน วันนี้ได้ 90% แล้วครับ มาดูนะครับที่ร้านที่เราทำนะครับ ครับ ด้านหน้านะครับ นี่เป็นด้านหน้า ตรงเหลือปูกระเบื้องนะครับ ตรงนั้นอาจจะทำเป็นชั้น2นะครับ ขึ้นไปเชลฟี่นะครับ เดี๋ยวรองบประมาณอีกนะครับ นี่ด้านข้างนะครับ นี่ครับ ตรงนี้เป็นด้านข้างนะครับ เป็นด้านข้างชักร่องให้กึ่งกลางนะครับ มาดูใกล้ๆนะครับ โต๊ะเก้าอี้ที่ทำนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวไปดูหน้าร้านครับ ชัดๆนะครับ นี่ครับ มีไอศครีมนะครับ มีพวกเครื่องดื่มกาแฟ coffee นะครับ นี่ครับ สีสบายตาครับ ตัดกับสีเขียวแอปเปิลนะครับ นี่ครับ เป็นเคาน์เตอร์นะครับ นี่ครับเคาน์เตอร์ทำให้ภายในอย่างดีนะครับ
น้ำจิ้ม ตำเอา เป็นผง
นี่ครับ มาอุดหนุนกันได้นะครับ
บอกผมไม่มีนะ
เห็นเหรอ
เดี๋ยวคือทอดลงไปหรือเปล่า
พริกผงเอากลับแล้วเอาไปให้เด็กๆนี่ครับ ด้านหลังเป็นอย่างนี้นะครับ ด้านหลังชักร่องเต็มนะครับ นี่ครับ ชักร่องเต็ม เต็มก้อนนะครับ ด้านข้างชักร่องยาวอย่างเดียวนะครับ นี่ครับ สนใจงานทำบ้านต่อเติมนะครับ ติดต่อเราได้นะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ